สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับ Close Up Thailand และดิฉันณภัทร ป้าหนึ่งเพชรค่ะ วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาติดตามกันในเรื่องของนวัตกรรมใหม่ๆของบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะคะ ที่ได้ร่วมคิดค้นร่วมกับบริษัทพันธมิตรค่ะ บริษัทสามมิตรกรีนพาวเวอร์จำกัด ในการคิดค้นนวัตกรรมเทคโนโลยี PTT Diesel CNG ค่ะ ปตท.และสามมิตรกรีนพาวเวอร์ได้ร่วมกันนำเทคโนโลยีใหม่ของสถาบันวิจัยและเทคโนโลยีปตท.ในการใช้ก๊าซธรรมชาติร่วมกับน้ำมันดีเซลแบบเชื้อเพลิง ร่วมสำหรับรถยนต์ดีเซลขนาดเล็ก หรือรถยนต์กระบะดีเซล โดยใช้ชื่อว่าเทคโนโลยีชุดอุปกรณ์ PTT Diesel CNG มาพัฒนาขยายผลสู่เชิงพาณิชย์ ตั้งแต่ปลายปี 2555 ซึ่งล่าสุดประสบผลสำเร็จในการนำเทคโนโลยีชุดอุปกรณ์ PTT Diesel CNG สู่สายการผลิตชิ้นส่วนนำไปประกอบติดตั้งในรถยนต์กระบะดีเซลพร้อมออกสู่ตลาด
เราได้มีการวิจัยในเรื่องของการ ใช้เชื้อเพลิงชนิดต่างๆในรถบรรทุกนะครับ ที่ผ่านมาความตั้งใจของเราก็คืออยากจะให้แก๊สธรรมชาตินะครับได้มีส่วนเข้าไปช่วยในส่วนของรถที่เป็นดีเซลนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยจะมีลักษณะเป็นรถเขาเรียกว่า dual fuel ซึ่งที่ผ่านมาไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่า ECU 2 ตัวเนี่ยจะตีกันนะครับ ในครั้งนี้ปตท.ได้พัฒนาตัว ECU ขึ้นมาใหม่ ซึ่งสามารถทำให้รถสามารถวิ่งได้โดยใช้ ECU ตัวเดียวนะครับ แล้วก็ทำให้รถเนี่ยประหยัดพลังงาน แล้วก็ที่สำคัญคือลดมลพิษด้วยนะครับ รถยนต์เนี่ยสามารถเลือกใช้เชื้อเพลิง ดีเซลอย่างเดิมก็ได้ ฉะนั้นเนี่ยจะมีการ เปลี่ยนแปลงหรือ modify เนี่ย อุปกรณ์เนี่ยน้อยมากนะครับ แล้วก็โดยวิธีนี้ เราสามารถทำในเชิงพาณิชย์นะครับ แล้วก็รถยนต์ก็มีสมรรถนะดีมากนะครับ อย่างเช่นที่เราได้แสดงไปสักครู่นี้นะครับ ว่าเราสามารถเนี่ยขับรถเนี่ยวิ่งขึ้นไปบนดอยอินทนนท์ได้ โดยไม่มีปัญหานะครับ
ตัวนี้กินเชื้อเพลิงเท่าไหร่คะ
น้อยมากครับ เพราะว่าถ้าวิ่งทางไกลเนี่ยสามารถลดดีเซลไปได้ถึง60%นะฮะ ก็คือน้ำมันดีเซลถังหนึ่งถ้าเติม CNG ไปด้วยนะฮะ ผมว่าวิ่งได้เป็นพันหลายพันกิโลนะครับ เพราะว่าจะใช้คู่กัน
เรามีความร่วมมือกับทางปตท.มาก่อนหน้านี้หลายปีแล้วนะครับ ก็คือเราก็มาล่าสุดก็คือเป็นตัวของตัวPTT Diesel CNG ตัวนี้นะครับ ซึ่งเรามาทำ ระบบชุด kit ก็คือเป็น CNG ในระบบดีเซลนะครับซึ่งใช้บนพื้นฐานแพลตฟอร์มของรถก้านกล้วยของเรา ครับก็คือว่าไอ้ข้อดีของตัวนี้ก็คือว่าเขาใช้ได้ทั้ง CNG แล้วก็ใช้ได้ทั้งดีเซลนะครับคือเป็นระบบที่มัน mix กัน นะครับอย่างเราเติม3ถังที่ใช้ดีเซลตรงนี้เนี่ยวิ่งได้มากกว่า500กิโลนะครับก็คือว่ามันเป็นส่วนผสมระหว่างดีเซลกับตัวแก๊ส ซึ่งมันเอามาทดแทนการใช้ดีเซลได้ประมาณ 60-50%
ครับในตัวของ PT ดีเซล CNG เนี่ยนะครับก็เป็นเทคโนโลยีในการที่เราสามารถจะใช้เชื้อเพลิงดีเซลกับก๊าซธรรมชาติร่วมกันได้นะครับโดยการที่ตัวก๊าซธรรมชาติจะไปเข้าทดแทนน้ำมันดีเซลนะครับถ้าเป็นการวิ่งในเมืองเนี่ยก็ทดแทนได้ 30-50% นะครับแต่ถ้าวิ่งนอกเมืองทางไกลเนี่ยก็ 60-70% ทีนี้ ตรงนี้เองเนี่ยก็จะเป็นทางเลือกให้ผู้บริโภคที่สามารถจะใช้ก๊าซธรรมชาติในเครื่องยนต์ดีเซลได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะบิดสวิตช์วิ่งดีเซลปกติไปก็ได้หรือจะบิดสวิตช์มาวิ่งดีเซลกับก๊าซธรรมชาติร่วมกันก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น ก็สามารถที่จะวิ่งระยะทางได้ไกลขึ้นเพราะเสมือนมีก๊าซธรรมชาติเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงอีกส่วนหนึ่งนะครับ
และนั่นก็คือนวัตกรรมใหม่ๆ PTT Diesel CNG จากบริษัทปตท.จำกัดมหาชนค่ะสำหรับ Close Up Thailand วันนี้เวลาหมดลงแล้ว เจอกันได้ในครั้งหน้านะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เราเคยฝันว่า พลังงานและวัสดุสังเคราะห์ จะปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม วันนี้สิ่งที่เราฝันได้เริ่มกลายเป็นจริง กลุ่มปตท.เชื่อมั่นว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะนำมาซึ่งชีวิตที่ดีและยั่งยืน